เอาละฮะกาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้พบกับผมในรายการ TivGamer TV มันจะอลังการเนี่ย เอาละครับวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด ซึ่งผมบอกในคลิปแนะนำตัวผมแล้ว คือ คลิป แรกของผมนั่นเอง ผมขอโทษจริงๆนะครับ ที่ผมจะลงคลิปในวันที่หนึ่ง แต่นี่มันเป็นวันที่สอง กูละเศร้า คุณเศร้าหลวงพ่อ ผมจะลงคลิปในวันที่หนึ่ง แต่วันที่หนึ่งผมเป็นวันสอบเข้าโควทา ผมอายุสิบสองจะสิบสามแล้วแหละ ซึ่งผมขออภัยมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมจะเอาชีวิตรอดใน อี พี ที่หนึ่ง โอเคไปกันเลย ขอปรับเป็นมุมมองที่หนึ่งก่อนนะครับ เฮ้ยช้าจังวะ โทรศัพท์มันกาก อ่า วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านพื้นฐานกันก่อนนะครับ แม่แม่ นะครับ ที่ผมบอก ว่า ผม จะแจก ไอ ดี ไลน์เมื่อสิบ subscribe ตอนนี้ผมมีเจ็ด subscribe นะผมอัดคลิปเป็นคลิปแรกเลย มีคนมาบอกผมว่า ผม เอ้ยไม่ใช่สิ มีคนมาบอกผมในคอมเมนต์ คลิปแนะนำตัว อืม ผมอายุสิบสี่ เสียงเด็กกว่าผมอีก แต่ผมผมอายุสิบสี่ผมไม่กล้าผมไม่กล้าเสียงอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยว่าขอโทษขอโทษที่ผมไม่ได้ลงคลิป เออถ้า มีเสียงรบกวน ขออภัยด้วยแล้วกัน ต้องตัดไม้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ดีที่สุด ผมว่าใครผมไม่เคยเล่นนะ ผมจะแอบมาลงคลิปตอนนี้แม่ไม่อยู่ จะตัดไม้ไปเรื่อย สร้างบ้าน เราเป็นคนรักสิ่งแวดล้อมเราใช้มือตัดไม้ ในชีวิตจริงเราตัดไม้ได้ไหม นะครับไม้ตอนนี้ผมมียี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด อ่าผมมี ไม่ถ่ายเล่นๆนะ ถ่ายแล้วไม่ได้อะไรนะ ทายว่า ไอดอลของผมคือใคร ผมจะมีสามช้อยให้เลือก ข้อที่หนึ่ง บี บี เอส Webtoon ข้อที่สอง เกม Player และข้อที่สาม สกิททีวี ผมเป็น เอฟ ซี ใครก็คอมเมนต์มาได้ แต่ว่าผมจะเฉลยตอนนี้เอาชีวิตรอด อี พี ที่สาม เฮ้ยผมขอทำ ผมขอทำ ผมจะสร้าง บ้าน ที่สวยงาม ตัดไม้ ตัดไม้ พอแล้วเนาะ อ่าเรามาคราฟเป็นไม้กันเลย เออโคตรจะเยอะ ของข้า ทำเลสร้างบ้านผมว่าเอาเป็นที่ไหนดี เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะมีน้ำด้วยอ้าว What the fuck เออผมวางแล้วผมก็คราฟขวานที่ขุดแล้วก็ดาบเลยนะครับ พื้นฐานผมก็แค่นี้แหละ ผมไปดูคลิปคนอื่น คลิปใช้ขวาน ผมใช้ที่ขุดตัดไม้ โคตรเฟี้ยว นะ ก่อนอื่นเราต้องเคลียร์ดินก่อน นี่ใช้ที่ขุดดินขุดบ้าน โหด เฮ้ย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  โอ้ ดินมาแล้วเถอะ นะครับ ตอนนี้ก็จะมืดแล้วครับไม่รู้มันจะมืดมากไปไหน เราต้องรีบสร้างบ้านแบบพื้นฐานที่ผมสร้างทุกครั้ง ผมไม่มีหินนะตอนนี้ หินนะอย่าคิดไปไกล บ้านผม เล็กๆผมก็อยู่ได้ผมอยู่ได้หมดอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดบ้านเรื่อยๆนะครับ อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด กูต้องให้ขำตัวเองนะเว้ยทำเสียงตัวเองเวลาที่อัดใน YouTube เออบ้านไม่ตรงเจริญเถอะ ตอนนี้ผมจะไปสู้กับซอมบี้ ซอมบี้นั่นเอง เอ้ย ผมจะทำอะไร อ๋อผมจะทำประตูนะครับประตู ประตู นี่ ทำบ้าน ทำไมผมมืดเร็วจังทำไมผมดูคลิปคนอื่นกว่าจะมืดทำไมเขา อืมผมก็ยังสงสัยว่าทำไมเขาต้อง เวลามันจะมืดแล้วใช่ป่ะ มันจะมืดแต่มันก็ไม่มืดอ่ะ มันมืดช้าโอเคมันมืดเร็วอ่ะเนี่ยแป๊บๆผมมืดละ ถ้าผมมีอะไรผิดพลาดขออะไรก็ขอร้องด้วย นะครับ นี่คลิปแรกที่เอาชีวิตรอดก่อน อ่า เปิบ เติบเติบ ก็ทำเป็น ผมว่าเอาอีกชั้นไหมเอาอีกชั้นหนึ่ง แล้วเฮ้ยเรามีดินอยู่นี่นา โอ้โห เฟี้ยวฟ้าว เอ๊ะเอ๊ะนี่ เออ ใจเย็นนะพี่ ผมไม่ได้จะหาเรื่องพี่นะ ผมสร้างบ้านอยู่ดีๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ มันจะเอาใช่ไหมเฮ้ย ฮะฮะ เอาใช่ไหม เฮ้ยอย่าบอกนะ เออ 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 เออคือผมอยากพูดครับ ผม เฮ้ย เราจะเก่งให้คนอื่นเขาบ้างนะ ทุบแป๊บ สร้างบ้าน จืดจืด จืดจืด จืด จืด อะจืดอะจืด อะจืดโอเคเหลือหลังคาหลังคา ผมไม่มี เออที่สำคัญผมไม่มีเตียง จะทำยังไงดี ก็ช่างมันเราจนเช้า ติดอะไรเฮ้ย เออมันก็จะดูโคตรจะมืดนะฮะ ถ้ามันไม่เห็นลึกก็อะไรก็ขออภัยกันด้วยแล้วกัน ผม อ้าว เหลือแค่บล็อกเดียวมึงไม้หมดเหรอ ตอนนี้ เราต้องออกหากิน หากิน โอ้โห creeper เปอร์หรือคลิปหาย แม่งเอ้ยไอ้หินหิน โอ้นี่ตกน้ำเลย อืม อืม ก็จะเทพ นี่ คุณสเต็ปมันโชย น่ะ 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 ผมกดคำสั่ง ผมจะลงโกง อืม ขุดจนจะพังอ่ะ ผมว่าเราพอ มันพอที่จะทำเตาเผาแล้ว ไปกันเลย บ้านเฮา ผมเป็นคนลาว มันผิดตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้ย ผมไม่เห็นจริงๆนะครับเออ โหละเครียด กลับบ้านกากากเลยค่ะ เห็นชัดๆอือหือกูไม่ปี๊ดเลย โอ้ ผมออกจะ ออน มีคนบอก เดี๋ยวก็มีคนบอกว่าผมกากอะไรอย่างนี้ก็เพราะว่าผมอ่ะมันเป็นคลิปแรกไง ผมไม่มีอะไรเลิศเลอกับเขาที่จะทำอะไรดีๆ มันจะเอาไอ้ ไอ้ เอ้ยกดไม่ติดนี่ นี่ เขาก็ไม่ตายแดกนะเฮ้ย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  What the fuck เกิดเนี่ย เออเกิดข้างบ้านนี้ด้วย เก็บของเก็บของเก็บของคืนแรกผมตายนะผมกากขนาดไหนดูอ่ะ ผมกาก ล่างล่าง คือกากขนาดไหนคุณคิดดูดิ แค่นี้ผมยังตายเลยอ่ะ ผมทำจริงอ่ะผมอ่อนอ่ะ ผมจะแคสเกมดีๆกับเขามันเป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชม หรือว่าเราทำเซ็ต ไม่ไหวแล้ว โอ้โห เอ็ม อี ทำเซตได้ครับ หรือจะปรับเป็นเช้าหรือกลางคืนเราสามารถปรับ